สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาส่งงานเครื่องหลอมพลาสติก จากทีมงาน Modern Recycle หรือนำทีมโดยช่างช้าง นี่นะครับ เครื่องตัด Modify ใหม่ ตอนนี้กำลัง test run ระบบนะครับ โดยทีมงานของลูกน้องสุชาติรีไซเคิลเนี่ยครับ เรากำลังจะสอนการ train งาน ดูเม็ดพลาสติกที่ออกมาก่อนจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้สีเขียว ตอนนี้ก็ run มาได้สักสิบนาทีแล้ว นี่ชุดตู้ไฟอินเวอร์เตอร์ปรับรอบ นี่ครับกำลังจะส่งงาน ตอนนี้จะช้าไปนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าช่างกำลังฝึกหัดใหม่ นี่ครับ ลูกน้องทีมงานช่างช้าง นี่ครับชุดเป่าลม เพื่อให้น้ำหมดจากเส้นพลาสติก นี่ครับ อ่างน้ำสแตนเลสรีไซ modify ใหม่นี่ครับ ช่างแม็กผู้คุมโรงหลอม นี่ครับ เส้นออกนี่ครับ ตัวลูก นี่ตัวแม่นะครับนี่ชุดตู้ไฟ control เครื่องหลอมนี่ครับฮีตเตอร์ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างบนนี่ครับ ตัวควบคุมความเร็วรอบของมอเตอร์แม่กับลูกนี่ครับ บันไดออกแบบมาสองชั้น รองรับระบบอัตโนมัติโดยไม่ต้องใช้คนนะครับชั้นสองนี่ครับ มีอินเวอร์เตอร์ข้างบน ปรับรอบเพื่อดันเม็ดถุงพลาสติกลงไปนะครับ เพราะว่าต้องใช้เกลียวขับส่ง เพราะว่าพลาสติกชนิดนี้มันเบานะครับ เดี๋ยวเรารอช่างจากทีมงานสุชาติรีไซเคิลชำนาญการ เดี๋ยวเราจะมาปรับความเร็วขึ้นอีกนะครับ อลังการงานสร้าง ขอบรรยายจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ